อันนี้แกเอาแกเอาไปไหว้พระก่อนคืออ่าเรื่องอาหารที่ก็เพื่อนเขาส่งมีคนเขาส่งมาให้ชั้นและเสร็จแล้วมันมีปัญหาแล้วเขาไม่อยากให้ชั้นกินเขาบอกให้ชั้นน่ะไปเผาทิ้งเออแต่ชั้นคิดว่ามันมันเสียดายอ่ะเผาทิ้งแล้วแกก็ลูกน้องเยอะ แกก็ให้ลูกน้องกินก็ได้เอามาแบบใส่ส้ตมตำมาแกกินไม่ใช้ลูกน้องไหนหรอกเออก็นี่ไนงะเฮ้ยอันนี้นะก็ฉันก็วันกินได้อยู่แกเอาไปอันนี้นะเป็นกุ้งแห้งกุ้งแห้งอย่างใส่ต้มตำฉันรู้<ะ>แล้วว่าทพี่ก็ทำไมมันเสียแต่พี่ยังไม่ได้ลงองเลยมันเขาไม่ให้เรากินแล้วแกเข้าใจไหมเขาไม่ได้สั่งห้าวว่าไม่ให้ฉัน ของเคือเรื่องของเรื่องน่ะมันมีสามอย่างส่งมาอน,นี้มันมีน้ำพริกมันก็เฮ้ยแกเนี่ยมันมันไหลยเยิ้มอย่างนี้แล้วนะแกก็ต้องดนูนะเว้ยเดี๋ยวเนี่ยทั้งหมดมีมีไอ้น้ำพริกสามกระปุกแต่น้ำพริกอันเนี้ยแกฉันว่าทิ้งขยะคือว่ะ S <S <an> <S มันเหมือนมันไหลออกมาแล้วแกเอ้ยับพริกมันไม่เสียลองกินดูเอาตามใจแกนะเ <S an> พราะว่าฉันไปกินปลาหมึกเขาอ่ะเจ็บตัวฉันโอ้โหฉันป่วยแบบแม่งสะบักสะบอมเลยอ่ะที่วันที่นัดกับแกนั่นแหละที่แกบอกว่าหมาเปล่าที่ฉันบอกว่าป่วยนั่นแหละ <S <S <an> <S ไปประชุมมา <S <S <an> มแกนึกว่าเขาให้เงินตกง,งานแล้วเขานั่งเฉยเหรอ ขอให้ทาโน่นทานี่ทุกวันเลยนี่สองแล้วนี่มีปลาเค็มอย่างเงี้ยสองคือเรื่องของเรื่องอ่ะเขาเขาไม่ได้เขาสาบแช่งฉันไม่ให้ฉันกินคนเดียวฉันก็เลยคิดว่าเฮ้ยก็ไปให้เพื่อนดีกว่าคนที่ให้มานั่นแหละพอมันมีปัญหาเม่ออย่างนงี้เราคนไทยอ่ะฉันฉันนยังไม่อยากจะยุ่งกับใครเนี่ยแกก็รู้ว่าฉันเป็นคนไม่เอาอะไรของใครแม้แต่แกเองน่ะ เอานั่นไหมนีไม่ไม่ฉันยังไม่เอยเอาเลยเห็นป่ะเออแต่ช่างเขาเถอะแต่ว่าเอาแกไว้ใส่ส้มตำกับลูกน้องแกอ่ะไม่ฉันแอบทำคลิปไปเป็นพยายามว่าฉันให้แกไปแล้วว่าแอบเป็นคลิปอีก ใหม่นะพวกหนูนี่น่าจะสดใสเนี่ยเอออย่างนี้ที่ฉันต้องการนี่แหละมันยำได้อเนนี้อันนี้ฉันให้แก้มตำโอเคแต่อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้มันะดีกวก่าแกจะมาดูบินแล้วนี่นะฉันว่าแกอย่าเ่งกินอันนี้นะมัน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 แตกแล้วว่ะไหนลองดูก่อนไม่เอาหรอกน้ำพริกมันไม่เคยเสียหรอกตลาดปลาล่เป็นชาติที่ไม่เสียเลยปลากับปลาน้ำพริกก็น้ำพริกขันป่วยก็แกไม่เห็นหรอเออ เพื่อนบอกร้านดังด้วยตัวเบลเลอร์เลยเนี่ยจะรู้ไหมว่าฉันนัดยำได้สี่ดอกโอ้แกกินกินฉันเป็นคนที่กินอะกินกินว่าเมาต้มใส่ข้าวต้มใส่ใส่แกงจืดด้วยแกเออใส่แกงจืดใส่ข้าวต้มด้วย